สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับ Dada Vlog นะคะ เป็นยังไงกันบ้างณตอนนี้ ทางดายังคงกักตัวต่อค่ะ จากที่นายกรัฐมนตรีของฝรั่งเศสออกมาประกาศเมื่อไม่กี่วันนี้นะคะ เราก็นั่งฟังกันแบบใจจดใจจ่อ เพราะว่ามีความหวังว่า 2 อาทิตย์หลังจากนั้นเราจะได้เปิดร้าน ซึ่งมันก็ไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดค่ะ เราต้องปิดต่อไปเพราะว่ายอดตอนนี้ขาดอีกประมาณแค่น่าจะ 20,000 ก็จะครบ 2 ล้านคนในการติดเชื้อโควิดนะคะ แต่ต้องทำใจ ณ ตอนนี้คือปิดร้านจนถึงวันที่ 1 ธันวาค่ะ แต่จริงๆแล้วประกาศที่เขาประกาศให้เราเนี่ยก็คือเขาบอกอยู่ว่า 4 อาทิตย์ แต่ว่าเราจะลองดูหลังจากนั้น 15 วัน มันจะดีขึ้นไหม แต่ว่าผลของมันมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยค่ะ มันก็เลยต้องทำให้เราเนี่ยปิดต่อไป ซึ่งตอนนี้นะคะ ร้านอาหารทุกร้านปิดหมด เขาก็จะทำเป็นพวก take away ทำแบบใส่กล่องแล้วให้ลูกค้ามารับ บางร้านก็จะมีบริการแบบว่าส่งให้เหมือนเมืองไทยนะคะ ตอนนี้ของดาต้องปิดหมดเลย คือเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยมีรถทหารเขาขับเข้ามา ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นทหารหรือเขาเป็น control หรือว่าเขาเป็นคนที่ว่าสุ่มตรวจ เพราะว่าประตูรั้วบ้านเราเปิดอยู่ เขาก็เข้ามาอะไรเงี้ย เราก็ตกใจว่าลูกค้าเราไม่ได้ยกเลิกหรือเปล่าหรืออะไรยังไง สุดท้ายแฟนก็มานั่งคิดว่า คือแฟนบอกว่าให้เบอร์โทรเข้าไปนะ เหมือนกับว่าเขาจะมาปรึกษาปัญหาเรื่องสุขภาพของลูกสาวเขาอะไรเงี้ย ก็เลยให้เบอร์โทรเข้าไปบอกว่าร้านปิด ให้เขาโทรมาอีกทีนึงละกัน เดี๋ยวเราจะให้คำแนะนำ เขาก็ไม่โทรกลับมานะคะ เราก็เลยคิดว่าดีแล้วที่เราปิดร้านนวดแล้วก็ร้านเทอราพี เพราะถ้าเกิดว่าเป็นทางรัฐบาลเขาสุ่มมาตรวจแล้วเจอว่าเราแอบเปิดอะไรเงี้ย เราจะโดนหนัก ก็ตอนนี้ก็อยู่บ้านไปแล้วก็ซ่อมแซมบ้านค่ะ ทำกับข้าว ทำสวนไม่ได้เพราะว่าอากาศไม่ดีเลย ฝนตก เนี่ยขณะที่ถ่ายอยู่นะคะ วันเนี้ยฝนก็ยังตกปล่อยๆอยู่ แต่ว่ายังพอมีแดดบ้าง เมื่อวานนี้อากาศหนาวมากเลยนะคะ อากาศหนาวฝนตกปล่อยๆทั้งวัน ตกเย็นดาก็เลยทำชีสย่างกินกันค่ะ ชีสย่างของฝรั่งเศสก็คือ เราเอามันฝรั่งไปต้ม ต้มให้มันสุก เราก็จะมีเครื่องย่างชีสแบบเป็นแผ่นๆนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นในคลิป ถ้ายังไงเดี๋ยวไปรับชมในคลิปกันเลยนะคะ Il est propre.
Ouais, je viens de le nettoyer. Mon doigt gauche. Voilà. Tu finis avec ton pantalon? Parfait. De toute façon, c'est cuit à
Je vais pas peler ma patate maintenant, elle est trop chaud.
Ah, ça c'est possible.
C'est un peu mieux ici, baba. C'est un peu mieux, un peu.
Ça va mieux?
Mais genre, si j'appuie comme ça, si je fais ça, j'ai mal quoi. Avant, quand je faisais ça, j'avais mal.
Bah après une chute, hein, tu sais, il faut quand même 4-5 jours, hein, ou une petite semaine, hein, pour que la douleur passe.
C'est vachement bon ça, cuit.
Ouais, c'est un genre de bacon, je pense.
C'était que ouvert.
Bon, à mon avis, dans une ou 2 semaines, ils vont la fermer. Je pense, hein.
J'ai envie de parler au directeur, moi c'est pas une blague. Non mais là, tu vois, il y aurait eu un cas. Encore ça va, mais là il y a plus qu'un cas maintenant.
Ah bon?
Oui, maintenant il y en a 403, je crois. Et pourquoi? La classe de 4e 2 n'est pas entièrement confinée.
Ouais.
En même temps, il me fait ouais, mais parce que il y en a quelques-uns, c'était plus grave que d'autres, je sais pas trop. Je pense que ceux qui ont été confinés, c'est ceux qui ont le corona. Ceux qui sont pas confinés, c'est ceux qui n'ont pas le corona.
Ouais, c'est bizarre.
Je crois qu'il a dû avoir à peu près 6 cas, un truc comme ça.
Bah, faut que tu t'entraînes. Plus tu vas le faire, et plus tu vas y arriver.
Ah.
Voilà. C'est pour ça qu'on a inventé le couteau. Le couteau,
Non. C'est à découper, pas à peler. On a inventé les quoi? Les cubes.
alors non, pour peler les patates cuites, c'est le couteau. Et encore plus propre, c'est de ne pas utiliser les doigts. Alors couteau, fourchette, ça c'est la classe.
J'arrive pas à
Bah ouais, mais si t'essayes pas, t'y arrives pas. Ça c'est pour tout, c'est pareil. Après, il y a un petit bol entre nous deux pour mettre les épluchures de patates. Bon, bah, on marque tout.
Mais genre, là, en confinement, c'est très calme, je sais pas.
Alors, il laisse les supermarchés ouverts pour qu'on puisse acheter à manger. Heureusement, quand même.
Oui, heureusement.
Dans le tabac, pour les gens qui fument, qui peuvent pas s'en passer. La pharmacie, acheter des médicaments, les médecins, pour aller voir le médecin. Ah non, c'est pas le garagiste.
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากรับชมวิดีโอของชีสย่างไปแล้ว มีความรู้สึกว่าอยากทานบ้างไหมคะที่เมืองไทยดาคิดว่าหาซื้อได้ง่ายนะคะชีสแต่ชีสเนี่ยพอกินมากๆมันก็จะทำให้เราอ้วนแต่ถ้าเพื่อนๆที่ออกกำลังกายเนี่ย ก็ทานได้ค่ะส่วนมันฝรั่งเนี่ย จะทานมากน้อยก็แล้วแต่เราสำหรับคนไทยมันฝรั่งพอทานแล้วจะท้องอืดนะคะก็จะเข้าห้องน้ำลำบากนิดนึง ถ้ายังไงวันนี้คลิปของดามีความสนุกสนานหรือมีความบันเทิงบ้าง ให้เพื่อนๆได้เห็นอะไรที่แปลกตา ช่วยรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ดาด้วยนะคะ ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปไลค์ไม่ได้เงินค่ะแต่ว่าได้กำลังใจสู้ๆนะคะวันนี้ไปก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปหน้า